พรรคเพื่อไทยขอเรียนว่า พรรคเพื่อไทยไม่เคย มีนโยบายเลยนะครับว่า จะนิรโทษกรรมไม่เคยพูด ออกจาก กรรมการพรรคหรือหัวหน้าพรรคเป็นการพูดของบุคคลหนึ่งบุคคลใดซึ่งไม่ผูกพันพรรค จะนิรโทษกรรมหรือไม่ มันอยู่ที่กรรมการกลางเนี่ยครับเขาจะบอกโดยชาติโดยพรรคเพื่อไทยจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่มีความเห็นในเรื่องดังกล่าวเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนและผู้เกี่ยวข้องว่าเราไม่เคยพูดเรื่องนิรโทษกรรมเพื่อคนคนเดียวหรือจะนิรโทษกรรมเพื่อใครก็ตามจะต้องเป็นมติของกรรมการกลางนะครับที่บอกว่าจะให้ทำอย่างไรบ้างเราก็จะนำความเห็นนั้นไปสู่สภาจะนำความเห็นนั้นไปสู่พี่น้องประชาชนทั่วไปว่ามีความเห็นอย่างไรก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องในเรื่องนิรโทษกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วยเพราะยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องดังกล่าวกันอีกหลายครั้งหลายหนและหลายท่าน